สวัสดีจ้าพี่น้อง แซ่บอีหลีแซ่บแฮงๆก็มาพ้อกันอีกแล้วเนาะ มื้อนี้เราสิมาเฮ็ดคอหมูย่างแบบบ่ต้องง้อเตาย่างเลยจ้า จิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วสามรสแซ่บแซ่บหอมข้าวคั่วพี่น้อง เรามาเบิ่งขั้นตอนกันเลยจ้า ขั้นตอนแรกเราก็นำคอหมูประมาณสี่ร้อยกรัมเนาะพี่น้อง แล้วก็ใส่ส้อมจิ้มให้ทั่วเลยจ้า เพื่อเวลาเราไป อบนี่มันสิได้สุกทั่วถึงเนาะพี่น้องเนาะ จิ้มจิ้มไปเลยจ้า เสร็จแล้วเราก็สิปรุงรสด้วยน้ำมันหอยประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะจ้า แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ซอสปรุงรสครึ่งช้อนโต๊ะจ้า แล้วผงปรุงรสครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วเราก็มานวดให้เข้ากันให้ส่วนผสมเข้าไปในเนื้อหมูเลยจ้า เสร็จแล้วเราสิ พักไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง เอาแรปพันไว้แล้วไปแช่ในตู้เย็นเด้อพี่น้อง ครึ่งชั่วโมงก็พอดีจ้า หรือผู้ใดสิหมักโดนกว่านั้นก็ได้จ้า หมักครบสามสิบนาทีเราก็เข้าเตาอบลมร้อนเลยจ้า เราจะตั้งเวลาไว้ประมาณยี่สิบนาทีจ้ะ จะใช้ความร้อนประมาณสองร้อยวัตต์เนาะ ความร้อนสูงสุดเลยจ้า พอครบยี่สิบนาทีเราก็มากลับด้านแล้วก็ตั้งเพิ่มอีกยี่สิบนาที นี่จ้า คอหมูย่างของเราหอมหุยๆ พร้อมที่จะหั่นเสิร์ฟเลยจ้า นี่จ้า เนื้อนุ่มๆเด้งๆ เป็นตาแซ่บตาแซ่บพี่น้อง เฮ็ดยามใดก็หมดยามนั้น เด็กน้อยก็มัก ผู้ใหญ่ก็มัก กินกับข้าวเหนียวหรือข้าวสวยก็ได้เด้อจ้า เสร็จแล้วจ้า คอหมูย่างของเรา หน้าตาเป็นจั่งใด พี่น้องเป็นตาแซ่บบ่ ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้า เฮ็ดง่ายง่ายเลย สิจิ้มแจ่วแซ่บแซ่บ หรือกินกับข้าวเหนียวจิ้มแจ่วก็แฮ่งแซ่บเลยจ้าพี่น้อง ฝากพี่น้องกดติดตาม กดถูกใจ เป็นกำลังใจให้ช่องแหน่เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ